بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ บททดสอบที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย มีเรื่องหนึ่ง ถ้าเรื่องนี้เราทำสำเร็จอัลฮัมดุลิลลาห์ เรื่องนี้นะทำสำเร็จ เราถือว่าเป็นผู้สอบผ่าน และเราถือว่าเป็นผู้ที่ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจที่สุด นั่นก็คือ ระหว่างที่เผชิญอยู่กับบททดสอบเนี่ย เรา ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจหรือเปล่า อันนี้ให้กลับมาตรวจสอบดูนะผมพูดเกี่ยวกับเรื่องบททดสอบหลายแง่หลายมุมเหลือเกินในช่วงนี้ เพราะเล็งเห็นว่า มันมีบททดสอบในสังคมของเราเนี่ยเยอะไปหมดเลยพี่น้อง เยอะมาก ปัญหาเรื่องการเมือง นะ ผมติดตามดูเรื่องของอะไรนะทนายอะไรนะกลุ่มอเวนเจอร์ทั้งหลายเนี่ย มาตอนหลังเขาเรียกขนานนามว่าเป็นกลุ่มอเวจีแล้วไม่ใช่อเวนเจอร์ เป็นสิ่งหนึ่งที่ดูแล้วโอ้โหมีแต่เรื่อง หลอกลวงมีแต่เรื่อง หิวแสงมีแต่เรื่องปั้นหน้ามีแต่เรื่อง โกหก สับปรับกลับกรอกปิ้นป้อนตอแหล จึงคิดนะครับว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรอะไรเกี่ยวกับทาง กฎหมายหรืออะไรก็ตามไปพึ่งใครเนี่ย พอในเมื่อว่าทนายเนี่ยมันก็ต้องการความรวย ถ้ามันทำในลักษณะที่มันยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำที่ไม่ได้ผลประโยชน์เท่าที่ควรเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ต้องคอยจ้องอยู่นะ ใครที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายมีปัญหาทางด้าน อะไรล่ะทำผิดหรือโดนอาธรรมหรืออะไรก็ตามแต่ เขาจะสืบเลยนะ มีทรัพย์เปล่า โดยเฉพาะถ้ามีปัญหาเรื่องมรดกเนี่ยนะโอ้โห เขาจะดูเลยคุณดูซิมรดกตรงไหนโดนโกงไอ้เราก็ไปกางโฉนดให้เขาดูไปกางทรัพย์สินต่างๆให้เขาดู รู้เลยมันคิดต้องสูบยังไงต้องอะไรยังไง หาความยุติธรรมยากหาคนดียากเหลือเกินบททดสอบตรงนี้อัลลอฮ์ เกิดขึ้นกับพวกเราเยอะโดยเฉพาะ สังคมกรุงเทพ สังคมกรุงเทพนะไปดูปัญหาที่มุสลิมนะ ขึ้นโรงขึ้นศาลกันมากที่สุดคือดอกเบี้ย ไม่ใช่ดอกเบี้ยคือมรดกคือมรดก มากที่สุดคือมรดก เป็นปัญหาที่ขึ้นโรงขึ้นศาล เฉพาะคนที่เป็นมุสลิมนะ ต่อจากนั้นก็เรื่องอะไรเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆ สัพเพเหระ แต่ว่า ในมวล คนที่อาศัยอยู่เนี่ยนะ แล้วก็มีปัญหาทางด้านขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย คนที่เป็นคนพุทธเนี่ยก็มีปัญหาเยอะแยะเลยปัญหายาเสพติดปัญหาการเมืองปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาทปัญหาฆ่ากันตายปัญหาคดโกงปัญหาคอร์รัปชันเยอะแยะไปหมดขึ้นโรงขึ้นศาลกันไป แต่ในหมู่ปัญหาของมุสลิมที่อยู่ในเนี่ยกรุงเทพเนี่ย ปัญหาที่เยอะมากก็คือเรื่องมรดกแบ่งกันไม่ลงตัวแล้วก็ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เป็นช่องทางสำหรับคนที่อะไรนะเป็นทนาย ที่จะหาช่องทางสู่ผลประโยชน์ของคนที่ขึ้นโรงขึ้นศาล จึงเป็นบททดสอบที่ หนักสำหรับคนในยุคนี้นะที่กำลังเผชิญอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆอันนี้ผมยกทนายอย่างเดียวนะอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะอีกเยอะ เรื่องปัญหาคนมีสีคนมีตำแหน่ง นะขูดรีดประชาชนขูดรีดพ่อค้าแม่ค้าขูดรีดคนขับรถ นั่นก็อีกเยอะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ในเมื่อชีวิตต้อง โดนบททดสอบในเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างมากมาย ระหว่างนั้นนะทำตัวอย่างไร จะคุยในจุดนี้ ระหว่างนั้น แน่นอนอย่างยิ่งเราก็จะต้องทำตัวให้อยู่ในกรอบของความพอใจความรักและความพอใจของอัลลอฮ์ให้ได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ บททดสอบจะหนักหน่วงขนาดไหนก็ตามแต่อัลลอฮ์พอใจเหลือเกินคนคนนี้นั่นนะคนคนนี้อยู่ในสภาพที่ดีนะ มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเนี่ย ชีวิตที่ดีคือความสุขมันไม่ใช่ ซอฮาบะห์ไม่ได้เข้าใจอย่างนั้น วิถีชีวิตที่ดีไม่ใช่ความสุขที่ได้รับในชีวิต เพราะความสุขตรงนั้นนะบางทีความสุขตรงนั้นนะคุณขาดละหมาดความสุขตรงนั้นนะคุณไม่ได้จ่ายซะกาตความสุขตรงนั้นนะคุณกินดอกเบี้ยนั่นไม่ดีนั่นเลว แต่เมื่อเวลาบททดสอบแห่งความเจ็บป่วยเกิดขึ้นปั๊บ คุณทำให้อัลลอฮ์พอใจ บททดสอบอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยเราเนี่ยทำให้อัลลอฮ์พอใจนั่นคือดีแม้ว่าชีวิตจะไม่มีความสุขแต่นั่นคือดีดีมากๆเข้าหาอัลลอฮ์ ละหมาดตะฮัจญุด สุญูดนานมากขอดุอานานมากยกมือขอดุอาจนกระทั่งเมื่อย ระหว่างบททดสอบเกิดขึ้น บริจาคเยอะ ซิกรุลลอฮ์เยอะมาก หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ ทำความดีเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์เมตตาให้ความทุกข์ร้อนนั้นหมดไป ถามว่าอันไหนดีกว่าพี่น้องระหว่างทุกข์ร้อนแต่ท่านเป็นบ่าวที่ดีเหลือเกินระหว่างได้รับความสุขไม่มีทุกข์ร้อนอะไรเลยแต่คุณไม่เอาเลยเรื่องศาสนา ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ตลอด กินดอกเบี้ย ไม่จ่ายซะกาต ไม่คุมฮิญาบ เล่นการพนัน มันก็มีความสุขมีความสุขอย่างมากเลยวิถีชีวิตที่มีความสุข ไม่ใช่วิถีชีวิตที่ดีเสมอไปและส่วนใหญ่นี่ไม่ดี ดังนั้นท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านจึงได้บอกอย่างนี้นะฉันไม่ค่อยจะไปกังวลใจอะไรมากนักเกี่ยวกับความสุขของชีวิตและก็ความทุกข์ร้อนที่เป็นบททดสอบของชีวิตเพราะฉันไม่รู้ว่าสภาพไหนเนี่ย ฉันจะได้ผลบุญมากกว่ากันฉันไม่รู้ ดังนั้นพี่น้อง มีความสุข แต่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย มีความสุข แต่เป็นคนที่กินดอกเบี้ยแต่เป็นคนที่สำมะเลเทเมา วิถีชีวิตแบบนั้นไม่ดีนะพี่น้อง อย่าคิดนอกลูกนอกทางนะอย่าคิดผิดนะ วิถีชีวิตที่ดีจะต้องเป็นวิถีชีวิตที่มีความสุขอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ วิถีชีวิตที่ดีคือวิถีชีวิตที่ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ คุณ อยู่ในการทำภารกิจให้อัลลอฮ์รักและอัลลอฮ์พอใจ รู้ไหมพี่น้องเวลาอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจแล้วเนี่ย อัลลอฮ์จะทำยังไงกับคนคนนั้น วัลลอฮิพี่น้องเวลาอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจคนคนนั้นแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะเชิญให้เข้าสวรรค์ ก็เราอ่านในอัลกุรอาน สุเราะห์อัลฟัจร อ่านกันมาแล้วตั้งหลายต่อหลายครั้งเนี่ยรู้ความหมายบ้างเปล่าพี่น้อง ลองเปิดดูซิในสุเราะห์อัลฟัจรอายะที่28 28 29 30 3-4 อายะเนี่ยพี่น้อง เอาไปดูเถอะ มันจะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากว่าอัลลอฮ์พอใจใครก็ตามอัลลอฮ์จะเชิญให้ได้เข้าสวรรค์ ดูตรงนี้ ยาอัยยะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะห์ อิรญิอีอิลาร็อบบิกิรอฎิยะตัมมารฎียะห์ นะครับ ฟะดคุลีฟีอิบาดี วะดคุลีญันนะตี สามอายะห์ โอ้ ชีวิตที่สงบด้วยการทำความดีเอ๋ยหมายถึงโอ้คนดีเอ๋ยโอ้บ่าวที่รักเอ๋ยโอ้บ่าวที่อะไรแหละ ที่อัลลอฮ์รักเอ๋ย จงกลับ มายังพระผู้อภิบาลของเจ้าด้วยความปิติยินดีเถิด ไม่ใช่เจ้ายินดีอย่างเดียวนะมารุดียะและเจ้าเป็นที่พอใจ เป็นที่พอใจของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์พอใจมากชีวิตที่ดีชีวิตที่อยู่ในบททดสอบแล้วก็ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจ พออัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจปั๊บเนี่ยตรงอะไรนะ ตรงไปอยู่ต่อหน้าพระองค์หรือตรงจะตายเนี่ยตรงที่จะจากโลกดุนยานี้ไปเนี่ย อัลลอฮ์เชิญแล้วโอ้ชีวิตที่ดีที่สงบแล้วเอ๋ยกลับมาเถอะ มาหาพระผู้อภิบาลของเจ้า ด้วยความปิติยินดีคนคนเนี้ยก็จะไปด้วยความพอใจเหลือเกิน ไปด้วยความสุขเหลือเกินมารุดียะแล้วก็เป็นที่พอใจของอัลลอฮ์ด้วย เพราะอัลลอฮ์พอใจคนคนนี้ ฟะดุคูลีฟีอิบาดีและเจ้าจงเข้าไปอยู่ใน หมู่ปวงบ่าวที่ดีของข้าเถิด ไปอยู่ร่วมกับคนดีนะ ที่ไหนล่ะวะดุคูลีญันนะตีและจงเข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์ของข้าเถิด อัลลอฮ์เชิญให้เข้าสวรรค์ ถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์เราจะ ได้รับความสุขขนาดไหน ถ้าอัลลอฮ์พระเจ้าเชิญให้เราได้เข้าสวรรค์ เป็นเพราะอะไรอัลลอฮ์พอใจเหลือเกิน คำถามต่อมาก็คือแล้วจะทำยังไงให้อัลลอฮ์พอใจ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาประสบกับชีวิตลองดูสิบัญญัติของศาสนาเนี่ยว่าอย่างไร เราจะทำยังไงให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ เพราะคนคนหนึ่งเมื่อบททดสอบเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาพอใจเขาทำให้อัลลอฮ์พอใจเขาจะได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์ ดังที่หะดีษที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย อินนะอิซามิลบาลาอินนะอิซามัลบาลาอิมะอะอิซามิลบาลา แท้จริงรางวัลการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ จะเกิดขึ้นกับบททดสอบที่หนักหน่วง บททดสอบที่มาสู่ชีวิตที่หนักๆเนี่ยนะ เบื้องหลังนั่นนะ ถ้าทำให้อัลลอฮ์พอใจมีรางวัลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ แล้วท่านนบีก็อธิบายว่าว่าอินนัลลอฮะอิดาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุมแท้จริงอัลลอฮ์นั้น เมื่ออัลลอฮ์ทรงรักคนกลุ่มใดก็ตามอัลลอฮ์ทดสอบคนเหล่านั้นฟามันรอดียะเห็นไหม ฟามันรอดียะฟะละฮุรริดอใครก็ตามแต่ที่พอใจเขาจะได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์ แปลว่าในระหว่างโดนบททดสอบเนี่ยต้องทำให้อัลลอฮ์พอใจให้ได้ วิธีทำให้อัลลอฮ์พอใจเนี่ยเวลาบททดสอบเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยโวยวายด่าสาปแช่งบ่นตลอด ใครไปเยี่ยมก็บ่นให้ฟัง แบบนี้แหละอัลลอฮ์พอใจไม่ใช่ อัลลอฮ์พอใจคนที่สงบ อดทน เข้าหาอัลลอฮ์ ยอมจำนนกับอัลลอฮ์ พึ่งพาอัลลอฮ์อัลลอฮ์พอใจคนเหล่านี้ ฟะลาฮุรริฎอ เมื่อเขาทำให้อัลลอฮ์พอใจแล้วเนี่ย เขาจะได้รับสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจแล้วจะได้รับคุณงามความดีต่างๆอย่างมากมายหนึ่งในนั้นอัลลอฮ์เชิญให้เราเข้าสวรรค์ วามันซะคิตาฟะลาฮุสซัค ใครก็ตามแต่ที่โกรธไม่พอใจ บททดสอบของชีวิตมาแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์พอใจไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์รักเลยด้วยการที่เขาโกรธ ด้วยการที่เขาด่าด้วยการที่เขารู้สึกอึดอัดใจไม่พอใจ สภาพจิตใจในระหว่างโดนบททดสอบนี่คิดให้ดีนะพี่น้องแม้ว่าจะสงบเสงี่ยมสบัดแต่ใจไม่พอใจเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ให้ผ่าน อัลลอฮ์จะไม่ให้ผลตอบแทนด้วยการที่นะเชิญคนคนนี้ได้เข้าสวรรค์ไม่ใช่ ผลตอบแทนแห่งบททดสอบที่เกิดขึ้นผลตอบแทนแห่งความสบัดอดทนจะไม่ได้รับถ้าหากว่าสภาพจิตใจเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่พอใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันนะพี่น้อง คนที่ทำความดีแต่รู้สึกในใจไม่พอใจ ไม่พอใจยังไงพี่น้อง ตัวอย่างเช่นจ่ายซะกาต มีเงินล้านหนึ่งจ่ายซะกาตเท่าไหร่พี่น้อง จ่ายซะกาต 25,000 ล้านหนึ่งจ่ายซะกาต 25,000 ถึงปีมาก็จ่ายไป แต่จ่ายไปในสภาพที่กระอักกระอ่วนใจที่สุด ไม่อยากจ่าย พอปีนี้ผ่านไปเอาอีกปีหนึ่งมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเองเพิ่งจะจ่ายซะกาตไปปีนี้เอาอีกแล้วเหรอ รู้สึกกระอักกระอ่วนใจไม่พอใจรู้สึกเกลียดมากๆที่จะต้องจ่ายซะกาตแต่ก็จ่ายนั่นแหละสภาพจิตใจแบบนี้พี่น้อง อัลลอฮ์ไม่ให้ผลตอบแทน ต่อซะกาตที่เขาจ่ายให้แก่คนยากคนจน อัลลอฮ์ไม่ให้ผลตอบแทน เช่นเดียวกันคนที่โดนบททดสอบและสงบเสงี่ยมอดทนแต่ใจนี่เกลียดมากไม่พอใจอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้ผลตอบแทนให้แก่เขา ดังนั้นเราเองก็ต้องพอใจด้วยสงบแล้วก็อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ทดสอบอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์กำลังเอาบาปออกไป ให้พยายามนะ ทำใจให้อยู่ในกรอบแห่งความพึงพอใจให้ได้ แล้วก็ทำตัวให้อยู่ในกรอบแห่งการ พึงพอใจของอัลลอฮ์ให้ได้ตรงนั้นแหละเราจะประสบความสำเร็จ อย่าลืมนะ บททดสอบเกิดขึ้นแล้วทำให้อัลลอฮ์พอใจแล้วอัลลอฮ์จะเชิญชีวิตนั้นเข้าสู่สวนสวรรค์ของพระองค์นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์